สวัสดีครับทุกคนมาหอดแล้ววันนี้เล่นอยู่เมืองอุดร เล่นอยู่กลางเมืองเลย วันนี้อยู่ที่วัดศรีคุณเมืองนะคะบ้านเราอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สถานที่คือดีมากเลย เป็นลานปูนเบิดทั้งวัดเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ปูสาดไปถ่ายแล้ว ทีมงานเฮากำลังกุลีคู่จอ ทุกแผนกกำลัง เตรียมความพร้อม เริ่มทำการแสดงสามทุ่มนะคะทุกคน เครื่องเสียงเวทีไฟเฮาเตรียมพร้อมแล้ว วันนี้ไปพบพ้อกันกับพระเอกนางเอกนะคะ อยู่หน้าหน้าวิหารนะคะ หลวงปู่มีการรำถวายนะคะ เวลาประมาณสองทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งศาสตร์นะฮัน โอ้เต็มไปแล้ว ชื่อ ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ สภาพเมื่อนี้ก็ไข้แน่อยู่ เพราะว่า กินยาหลายมื้อแล้ว เสียงก็ขึ้นมาแล้ว <laughs> ครัวเฮาเฮ็ดหยังกินบ่หอมห่วยๆอยู่ รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะครับ ชิบชิบชิบแผนกคนเฮากำลังเสียงคนเดี๋ยวย่างมาเบิ่งครัวก่อน จ้าเอ๋พ่อได้อะไรกิน
จ้า ส้มตำจ้า
ส้มตำนะคะ
แซ่บพี่น้องแซ่บเด้ฝีมือที่นครเด้นี่
นี่ นี่
ร้านแต่แซ่บพ่อเออมา
แต่แซ่บอีหลีก็ยังวะ
มาซิมเบิ้ง
ฮะ
เร็วซิมเบิ้ง
แม่
ฝีมือของพ่อนี่นี่
เอาเอาอยู่ใส่
ซิมเบิ้งดู ซิมไม่พอเลยแต่ว่าบ่สู้เลยน้องนะ
บอสจะเอาอยู่ตรงไหน
แม่เอาเฮ็ดหยังกิน
เดิมเป็นกุ้ง
ว่า
วะเนี่ย
มันนี่แกงอัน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 
ครับ
หมูอันโอ้ต้ม
ตำ ตำสูตรมั่งเลยฮะ
นี่เฮ็ดบดผักหวาน
ตำสูตรมั่งเลย
อันนี้อันอันนี้แกงอันนี้สิแกง
เออ ตายเบ้าเรื่องไปเลย
ของหัวหน้าเอาช้อนเงินให้เพิ่น
ของหัวหน้า
จ้า เพื่อนหนึ่งใบ
ลูกน้องกินน้ำได้บ่
กินได้จ้านี่
กะละมังหนึ่งคุณแม่
ผักหวานแล้วก็ผักหูหนู
แกงผักหวาน
ไม่ต้องใส่เยอะค่ะผักหวาน
อืมเบิ่งเส้นบักฮุงโลด เส้นบักฮุง วัดเพีย
ตำแซ่บ
ตำบักฮุงฝีมือของคุณพ่อธินกรพรอินทร์
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บ <laughs> กินหลายๆเฮาสิได้มีแฮงเฮ็ดงานต่อ มาเบิ่งพี่แนวกินเฮา เสร็จแล้วบ่แม่
จ้ายังมันได้สุกจ้ามันมันได้เป็นไม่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 
เปิด อะไรไหม <laughs> อ๋อไม้โอ
ไม่ไม้ไม้ตัก้ข้าว
ยายบีบอกแล้วมันไม่
อืมหอมห่วยๆเลย
จ้ายังมันยังไม่เปื่อยค่ะ
มันยังไม่เปียรอก่อนค่ะ
ขาหมูค่ะขาหมูค่ะ
<laughs>
มันยังไม่เปื่อย
แต่ว่าลูกเธอกินหอมแล้ว ลูกหิวเข่าวเนี่ย
ใช่
พอได้ตำบุ้ง
หิวเข่าวแล้ว จ้า หิวเข่าวแล้ว หิวเข่าวแล้วบ่ได้กดดันเด้แต่ว่าลูกหิวเข่าวแล้ว ให้แต่งหน้าถาก็ได้ <laughs> รอกำลังใจจากพี่น้องเด้อค่ะ คืนนี้เจอกันสามทุ่มที่หน้าเวทีนะครับ